นี่คือคอกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับสำหรับมุ้งเลี้ยงตั๊กแตนขนาด2x3 ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ยกง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ วันนี้เราจะเอาน้องตั๊กแตนเราไปเล่นแดดนะครับ หลังจากที่ฝนตกหลายวันนะครับ เอาน้องมาไว้ในร่มนะครับ วันนี้ก็จะเอาเด็กๆมาเล่นแดดนะครับ ยกไปหน้าสวนแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุด2x3 นะครับเคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนักเบานะครับ อันนี้ตั๊กแตนก็มีนะครับอยู่ในคอกนี้ประมาณ 2 ขีดนะครับ เราฟักไข่ 2 ขีดนะครับ ข้อดีของคอก2x3 เราก็ยกง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ เอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นแดดนะครับ ฝนตกเราก็ยกคอกหนี พอฟ้าร้องทีเราก็ยกคอกเข้าร่มนะครับ ยกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคอก2x3 ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ สนใจสั่งได้เลยนะครับ 0895628926 นะครับ